สำหรับใครนะคะที่อยากหารายได้เสริมกับทาง Shopee Affiliate นะคะ แต่ว่าสมัครยังไงก็ไม่ผ่านสักทีหรือว่าอยากที่จะเริ่มต้นหารายได้กับเขาเนี่ยนะคะ ดูคลิปนี้ไปนะคะ สมัครกันได้อย่างแน่นอนค่ะ และถ้าสมัครได้แล้วอ่ะก็อย่าลืมมาสมัครใจเป็นแฟนเราด้วยนะ เอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Holidear กันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดียขอ วายสวยมากเลยอะ <laughs> เดียต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะสำหรับคลิป Shopee Affiliate นะคะที่ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ มันทำให้เดียรู้เลยว่าเพื่อนๆนะคะ ให้ความสนใจกับการหารายได้เสริมในรูปแบบของ Shopee Affiliate เยอะขนาดไหนค่ะ แต่เดียก็เข้าใจนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเนอะทุกคน คือเงินเดือนเข้ามาปุ๊บเนี่ยแป๊บๆก็คือฮะแล้วฉันจะใช้ยังไงต่อนะ การหารายได้เสริมเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับเดียมากๆเลยนะคะ แล้วเดียก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็อยากที่จะหารายได้เสริมกันเหมือนกัน แล้วเดียก็คือคนหนึ่งนะคะที่ยังหารายได้ในรูปแบบของ Shopee Affiliate อยู่ค่ะ เดียก็เลยคิดว่าเออมันถึงเวลาที่เราจะต้องมาอัปเดตวิธีการสมัครกันใหม่ซะหน่อยดีกว่านะคะ ในระยะปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยทาง Shopee นะคะก็มีการเปลี่ยนหน้าตาแพลตฟอร์มการสมัครเนี่ยไปเยอะพอสมควรเลยเผื่อใครนะคะที่ดูคลิปที่แล้วแล้วยังสมัครไม่สำเร็จนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะเริ่มต้นหารายได้เนี่ยนะคะ ก็ดูคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวบอกเลยว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะคะ อัปเดตใหม่ล่าสุดจริงๆค่ะ แต่ว่าถ้าอัปเดตสถานะหัวใจเราอ่ะก็เป็นเธอก็ได้แหละ งั้นก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆก็ส่งมือมาค่ะเขินจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเดี๋ยวเดียขอเกริ่นก่อนละกันค่ะเผื่อใครยังไม่รู้ว่า Shopee Affiliate คืออะไรนะคะ และเราจะได้รายได้จากเขาได้ยังไงค่ะสำหรับการหารายได้ในรูปแบบของ Shopee Affiliate มันคือการที่เราเนี่ยนะคะไปเป็นนายหน้าขายของให้กับร้านค้าใน Shopee ค่ะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถขายสินค้าให้กับร้านค้าใน Shopee ได้ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเป็นการตอบแทนนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะทาง Shopee นะคะเขาเปิดโอกาสให้เราเป็นนายหน้าขายของให้กับร้านค้าใน Shopee เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นในรูปแบบของ Shopee Affiliate Link ค่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยนะคะนำเอาลิงก์สินค้าใน Shopee นะคะไปแชร์ต่อในช่องทางโซเชียลของเราค่ะ และถ้าเมื่อไหร่นะคะที่มีคนกดสั่งซื้อนะคะ ผ่านลิงก์ที่เราแชร์ผ่านทางโซเชียลของเราแล้วอะค่ะ เรานะคะก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะ ส่วนในรูปแบบที่สองเนี่ยนะคะก็จะเป็นในรูปแบบของ Shopee Affiliate Video ค่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยนะคะทำคลิปสินค้ามันขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการติดตะกร้าสินค้าของ Shopee เข้าไป และถ้าเมื่อไหร่นะคะที่มีคนเขาดูคลิปเราผ่านช่องทาง Shopee Video แล้วกดสั่งซื้อผ่านตะกร้าที่เราแท็กเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเอง จริงๆเนี่ยจะคล้ายๆกับการติดตะกร้าใน TikTok เลยค่ะ ส่วนรูปแบบในหน้าที่สามเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นรูปแบบของ Shopee Affiliate Live ค่ะ ก็คือการที่เรานะคะไลฟ์ขายสินค้าให้กับร้านค้าใน Shopee ค่ะ และถ้าเมื่อไหร่ที่มีคนเขาดูไลฟ์ของเราแล้วกดสั่งซื้อผ่านตะกร้าไลฟ์ที่เราแท็กเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเอง ซึ่งทั้งสามรูปแบบนี้นะคะจะเป็นรูปแบบของนายหน้าทั้งหมด ข้อดีของเขาเลยก็คือว่าเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเองเลยนะคะ และเราก็ไม่ต้องส่งสินค้าเองด้วยนะคะ เพราะว่าเราอ่ะเป็นเพียงแค่นายหน้าในการขายสินค้าให้กับร้านค้าใน Shopee เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งการเป็นนายหน้าทั้ง สาม รูปแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะเริ่มทำนะคะ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องทำเลยก็คือ เราจะต้องไปทำการสมัครโปรแกรม Shopee Affiliate ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ วันนี้เราก็เลยจะต้องมาลง detail ในการสมัครแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยนะคะ ต่อให้เราอยากจะทำนายหน้าทั้ง สาม รูปแบบเลยเนี่ยนะคะ ยังไงเราก็ต้องไปทำการสมัครตัวโปรแกรม Affiliate ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ สมัครใจมารักเราก็ได้นะ ก่อนที่เราจะไปสมัครกันนะคะ นอกจากที่เพื่อนๆจะต้องมีใจแล้วเนี่ย จะมี สี่ ข้อค่ะที่เพื่อนๆต้องมีด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างข้อแรกเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะจะต้องมีบัตรประชาชนค่ะสำหรับคนไทยเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีบัตรประชาชนกันทุกคนนะคะ แล้วข้อที่สองนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีเลยก็คือเบอร์โทรศัพท์ไทยนั่นเองค่ะ แล้วข้อที่สามนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีเลยก็คืออีเมลค่ะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ต้องมีกันทุกคนนะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะที่สำคัญมากๆ แล้วก็ถ้าไม่มีเนี่ยนะคะ เราจะไม่ได้รับเงินค่ะ นั่นก็คือบัญชีธนาคารในประเทศไทย ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีทั้ง สี่ ข้อที่เดีย list มาให้กับเพื่อนๆในวันนี้แล้วเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสมัคร Shopee Affiliate ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปสมัครพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือให้เพื่อนๆอ่ะหยิบโทรศัพท์ของเราขึ้นมาค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะคะว่า L O V E กลัวเพื่อนๆเครียดขอหยอดหน่อย ไม่รู้ว่าเครียดไปกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่แอป Shopee แอปสีส้มคนดีคนเดิมที่ปกติเราเสียตังค์ให้กับเขาตลอด แต่วันนี้เราจะมาเอาคืนกับเขาค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่หน้าหลักของ Shopee นะคะ เราก็จะเจอคำว่าฉันที่อยู่แถบด้านขวามือด้านล่างค่ะ ให้เพื่อนๆลงมาค่ะ เพื่อนๆจะเจอแถบคำว่ากิจกรรมอื่นๆนะคะ และเพื่อนๆนะคะ จะเจอช่องที่เขียนว่าโปรแกรม Affiliate ค่ะ อันนี้ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยนะคะ ถ้าใครนะคะคลิกเข้าไปแล้วปุ๊บ เป็นหน้าตาสถิติเหมือนกับที่เดียโชว์ให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะคะ แสดงว่า Account ของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ เคยสมัคร Shopee Affiliate เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยนะคะ คลิกเข้าไปแล้วปุ๊บนะคะ แล้วเจอหน้าต่างแบบที่เดียโชว์ขึ้นมา ก็คือที่เขียนคำว่าลงทะเบียน Shopee Affiliate เนี่ย แสดงว่า Account อันนี้ของเพื่อนๆนะคะ จะยังไม่เคยผ่านการสมัคร Shopee Affiliate มาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสมัครพร้อมๆกันนะคะ ข้อแรกนะคะ เขาจะถามถึงประเภทของบัญชีค่ะ เดียคิดว่าคนที่ดูคลิปเดียส่วนใหญ่นะคะ น่าจะเป็นรายบุคคลทั้งหมดนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยสมัคร Shopee Affiliate ในรูปแบบของบริษัทนะคะ ก็ให้คลิกคำว่าองค์กรแล้วก็กรอกชื่อบริษัทไปนะคะ เดียเอา Account น้องชายเดียมา ไม่ได้บอกมันด้วย เอามาเลย คนที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถสมัครซ้ำได้นะคะ อันนี้เดียก็เลยใช้ของน้องชายเดียนะคะ อย่าไปบอกมันนะคะ และต่อมานะคะเขาจะถามถึงช่องทางในการโปรโมทของเราหรือว่าช่องทางโซเชียลของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ถ้าใครมีช่องทางไหนนะคะ ก็กรอกไปได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็ใส่ลิงก์ Facebook น้องชายเดีย แล้วช่องต่อมานะคะเขาถามถึงเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ ก็ด้านหน้าเนี่ยประเทศไทยก็จะเป็นบวกหกหกให้เพื่อนๆนะคะ ตัดศูนย์นะคะ ด้านหน้าเบอร์ของเราออกไป อย่างสมมุติว่าเบอร์เดียเนี่ยมันเป็น ศูนย์ แปด สี่ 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 ใช่ไหมเวลาที่เดียกรอกเนี่ยนะคะเดียก็จะกรอกเป็น แปด สี่ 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 นะคะ ให้เพื่อนๆตัดศูนย์ออกไปเนาะค่ะช่องต่อมาค่ะเขาให้เรากรอกอีเมลติดต่อนะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆกรอกอีเมลของเราไปให้ครบนะคะ แล้วเดียขอย้ำเลยว่าต้องถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเรากรอกผิดนะคะ เราจะไม่สามารถผ่านหน้านี้ไปได้นะคะ พอเรากรอกอีเมลไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดรับรหัสได้เลยนะคะ แล้วตัวรหัสนะคะ ก็จะส่งมาที่อีเมลของเราค่ะ ให้เรา copy ตัวเลขหกหลักนะคะ มาใส่ในช่องยืนยันรหัสจากเมลเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะให้เราใส่รหัสแนะนำค่ะ อันเนี้ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวจะไม่ใส่นะคะ เขาก็จะให้เราติ๊กยืนยันข้อมูลทั้งหมดที่เรากรอกเข้ามาเนี่ยนะคะ เป็นความจริงทั้งหมดนะคะ เราก็กดติ๊กไปได้เลย แล้วก็กดส่งค่ะปึ๊บได้เลยค่ะทุกคนนี่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วขอบคุณที่สนใจเข้าร่วมโปรแกรม Shopee Affiliate นะคะ เราจะทำการตรวจสอบข้อมูลของคุณที่ยื่นมาแล้วแจ้งผลให้ทราบภายหลังจากทางอีเมลนี้ เสร็จแล้วอะเป็นการลงทะเบียนที่เร็วกว่าตอนกรอกอีกนะ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดนะคะกรอกทุกอย่างให้ครบ แล้วก็กรอกตามที่เดียบอกเนี่ยแหละ เพื่อนๆสามารถลงทะเบียนสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะทำเสร็จไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเหลืออีกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองเราก็จะสำเร็จแล้วนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราลงทะเบียน Shopee Affiliate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องไปทำต่อและเดียแนะนำว่าให้เพื่อนๆทำไปเลยดีกว่านะคะ กันเราลืม เราจะต้องไปทำการกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารของเราด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีรายได้แล้วปุ๊บเราก็จะได้รับเงินอย่างสบายใจอืมมาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาลงทะเบียนข้อมูลทางบัญชีของเรากันต่อนะคะ คลิกเข้าไปที่ฉันเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่โปรแกรม Affiliate เหมือนเดิมเลยค่ะ แถบขวามือด้านล่างสุดนะคะ เราจะเห็นคำว่าบัญชีผู้ใช้นะคะ ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ มองไปบริเวณขวามือด้านบน เราจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ฟันเฟืองอะค่ะ สัญลักษณ์ที่เหมือนคล้ายๆกับการตั้งค่า ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ เราจะเจอหัวข้อที่สี่นะคะ ที่เขียนคำว่าการชำระเงินนะคะ ก็ติ๊กตั้งค่าไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามากรอกข้อมูลบัญชีของเรากันนะคะ หัวข้อแถบแรกนะคะ เขาให้เราใส่ข้อมูลผู้รับประโยชน์นะคะ หรือว่าประวัติส่วนตัวของเราเนี่ยแหละค่ะ เราก็กรอกตามที่เขาถามไปได้เลยนะคะ อย่างอันแรกนะคะเขาถามถึงประเภทบัญชีนะคะ ตอนที่เราลงทะเบียน Shopee Affiliate ไปเมื่อกี้ค่ะ แล้วเราเลือกเป็นรายบุคคลนะ อันนี้มันก็จะขึ้นแท็บมาเลยว่าเราเป็นบุคคลทั่วไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องไปแก้อะไรมันนะคะ ปล่อยมันไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ แท็บต่อไปเขาให้เราใส่คำนำหน้านะคะ อย่างเดียเอา account น้องชายเดียมาเนาะ เดียก็ใส่เป็นนายนะคะ ชื่อจริงนามสกุลนะคะ ก็กรอกไปได้เลยนะคะ เอาให้ตรงกับบัตรประชาชนของเรานะคะ และอันต่อไปนะคะก็คือเบอร์โทรศัพท์ก็จะขึ้นเป็นเบอร์โทรศัพท์มาให้เราแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ขึ้นนะคะ ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราไปนะคะ โดยตัดศูนย์ข้างหน้าออกเพราะว่ามันมีบวกหกหกอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะเขาให้เรากรอกที่อยู่ค่ะ แล้วก็กรอกไปได้เลยนะคะ เรามาต่อด้วยข้อมูลแถบที่สองกันก็คือข้อมูลทางธนาคารนะคะ อันนี้เพื่อความง่ายนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยหยิบ book bank ของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดหน้าแรกได้เลยนะคะ เพื่อที่เวลาเรากรอกเนี่ยก็จะได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ โดยหัวข้อแรกนะคะเขาถามถึงว่าธนาคารบัญชีของเรานะคะ ก็ใส่ไปได้เลยค่ะ ใครใช้ไทยพาณิชย์ก็ไทยพาณิชย์ แล้วก็เขาให้ใส่ชื่อสาขาธนาคารค่ะ สามารถดูที่ด้านหน้าสมุดบัญชีหรือว่า book bank ของเราได้เลยนะคะ ว่าเราสมัครที่สาขาไหนนะคะ แล้วต่อมานะคะเขาให้เราใส่ชื่อบัญชีธนาคารค่ะ ดูจากหน้า book bank ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเราไปค่ะ และแท็บสุดท้ายนะคะเขาจะให้เราถ่ายหน้า book bank ของเราค่ะ ก็กดถ่ายหน้า book bank ของเราไปได้เลยนะคะ เดียบอกแล้วว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เราต้องมีสมุดบัญชีนะคะ ทุกคน เรามาถึงแท็บสุดท้ายกันแล้วค่ะ ก็คือแท็บข้อมูลภาษีนะคะ หน้านี้เป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเนาะ อันแรกนะคะเขาให้เราถ่ายบัตรประชาชนของเราค่ะ แล้วก็ถ่ายไปได้เลย เอาให้ชัดๆเลยนะคะ ให้เห็นหน้าแบบแจ่มแจ้งไปเลยค่ะ แล้วต่อมานะคะ เดี๋ยวขอดอกจัน ดอกจัน ดอกจันแบบสิบดอกไปเลยนะคะ อุ๊ยจักรแลเปียกอะ เขินจังเลยอะ <laughs> ไปต่อ เดี๋ยวขอดอกจันเลยว่าเลขประจำตัวผู้เสียภาษี คือเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนั่นเองค่ะ สามารถดูจากเลขบัตรประชาชนของตัวเองแล้วก็กรอกไปได้เลยนะคะ คือเลขเดียวกันเลยค่ะ ต่อมานะคะเขาถามว่าคุณทำการจดทะเบียนภาษีหรือไม่นะคะ ถ้าใครนะคะลงทะเบียนในนามบุคคลหรือว่ารายบุคคลไปนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ติ๊กคำว่าไม่ไปเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยนะคะ ลงทะเบียนในนามองค์กรหรือว่าบริษัทนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ติ๊กคำว่าใช่แล้วก็กรอกกพสองศูนย์ไป แต่เดย์คิดว่าคนที่ดูคลิปเดียส่วนใหญ่น่าจะเป็นรายบุคคลทั้งหมดนะคะ ก็ให้ติ๊กคำว่าไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งไปได้เลยค่ะปุ๊บโอเคเสร็จแล้ ว ข้อมูลธนาคารที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะคะ ทาง Shopee เขาจะใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้า วันค่ะกรอกทุกอย่างให้ถูกต้องครบถ้วนไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าถ้าเพื่อนๆกรอกผิดทาง Shopee เนี่ยเขาก็ต้องตีกลับแล้วเราก็ต้องส่งไปใหม่ มันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรออีกเพื่อความถูกต้องและก็ครั้งเดียวจบไปเลยนะคะ โดยวิธีการที่เพื่อนๆนะคะ จะเข้าไปเช็คนะคะ ว่าข้อมูลทางบัญชีที่เรากรอกได้รับการอนุมัติแล้วหรือยังนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม Affiliate เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เลือกบัญชีผู้ใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่สัญลักษณ์ตั้งค่าเหมือนเดิม เข้าไปที่แท็บการชำระเงินเหมือนเดิมค่ะ ถ้าสมมติว่าการตั้งค่าการชำระเงินของเพื่อนๆเนี่ยนะคะเขามีสรุปข้อมูล Data ที่เรากรอกมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้าแท็บการชำระเงินยังขึ้นว่ารอตรวจสอบอยู่เนี่ยนะคะ ก็แสดงว่ายังไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ ก็รอไปค่ะใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าทาง Shopee เขาจะใช้เวลาตรวจสักระยะหนึ่งค่ะ แต่เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่าต่อให้ข้อมูลการชำระเงินของเราเนี่ยจะยังไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ เราสามารถเริ่มหารายได้ได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันก็จะอยู่ในระบบอย่างนั้นนะคะ มันจะไม่มีทางหายไปนะคะ มันก็จะอยู่จนกว่าการตั้งค่าการชำระเงินของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วทาง Shopee นะคะเขาถึงจะค่อยโอนมาให้กับเรา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะทาง Shopee นะคะเขาจะโอนค่าคอมมิชชั่นมาให้กับเราผ่านบัญชีของเรา จะต้องมีค่าคอมมิชชั่นนะคะ อย่างน้อย หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปก่อนค่ะ รอบการชำระเงินของทาง Shopee นะคะเขาจะโอนเงินมาให้กับเราเนี่ยก็คือช่วงกลางเดือนกับช่วงสิ้นเดือนของเดือนถัดไปค่ะ สมมตินะคะว่าเดียเนี่ยนะคะทำยอดค่าคอมมิชชั่นเนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึง สิบห้า มกราเนี่ยนะคะ เก็บมาได้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทละกัน ทาง Shopee เนี่ยเขาก็จะโอนมาให้กับเดียนะคะ ในช่วงกลางเดือนของเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีรอบการจ่ายระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สมัครง่ายใช่ไหมล่ะ แต่เราอ่ะไม่ง่ายนะ เอ้ย คนละเรื่องเดียวกัน <laughs> เอาเป็นว่านะคะ เดียคิดว่าคลิปนี้นะคะ ใครดูไปเนี่ยน่าจะสมัครสำเร็จกันทุกคนนะคะ หลักๆเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องไปสมัคร สอง อย่างให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อย่างแรกก็คือต้องไปลงทะเบียน Shopee Affiliate ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยก็ให้เราไปตั้งค่าการชำระเงินให้เสร็จสมบูรณ์ไปเลยนะคะ เพราะว่าหัวข้อเนี่ยจะใช้เวลาตรวจสอบพอสมควรเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและเพื่อเราจะได้ไม่ลืมด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อเรามีรายได้เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ ทาง Shopee เนี่ยเขาก็จะได้โอนเข้าบัญชีของเราเลยนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ขอย้ำเตือนเพื่อนๆนะคะ ด้วยความหวังดีจริงๆค่ะ การหารายได้ในรูปแบบของ Shopee Affiliate อะค่ะ เป็นรูปแบบการหารายได้ที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะ และมีคนสนใจเยอะมากๆ มันก็จะมีผู้ไม่หวังดีหรือว่ามิจฉาชีพเนี่ยมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ Shopee เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาย้ำเตือนเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ว่าการสมัคร Shopee Affiliate เนี่ยนะคะ เราจะต้องสมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน Shopee ที่เป็น Official เท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็ต้องทำตามคลิปเดียวเท่านั้นค่ะ ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่มีคนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ Shopee นะคะ ให้เรากดผ่านลิงก์โอนเงินไปเพื่อไปสต็อกของโอนเงินไปเพื่อที่จะไปมัดจำหรือว่าโอนเงินไปเพื่อที่จะไปเสียภาษีอะไรก่อนอะไรเนี่ยนะคะ ก็ให้คิดไว้เลยค่ะว่ามิจฉาชีพ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ Shopee นะคะ เขาจะไม่มาทักเราแยกเพื่อที่จะให้เราโอนเงินไปสตงสต็อกของไปเสียภาษีอะไรไม่มีค่ะทุกคนค่ะ ถ้าจะหลอกเนี่ยเราต้องหลอกมันนะคะ อย่าให้มันหลอกเรานะคะ ทุกคน เอาเป็นว่านะคะ ก็ถ้าใครสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะเริ่มทำแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำในรูปแบบของ Shopee Affiliate Link ไปได้เลยนะคะ อย่างที่เดียบอกก็คือเดียเคยสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งหน้าตาทุกอย่างเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย สามารถเอาวิธีในคลิปนั้นเนี่ยไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยนะคะอยากจะทำในรูปแบบของการไลฟ์แล้วก็วิดีโอเนี่ยนะคะอดใจ รอเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดียจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานโอ้ยเพลงคุ้นหูจังเลยอะมาแน่นอนแล้วก็ไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่านะคะ ก็ถ้าเดียทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเดียจะเอาคลิปทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไปไว้ที่ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูจักรวาลของ Shopee Affiliate ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดียทำเรื่องเยอะๆมากค่ะทุกคน เพราะว่าเดียอยากส่งต่อให้กับเพื่อนๆเท่าที่เดียมีจริงๆอะก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ มาถามกันได้เลยนะคะ เดียก็จะพยายามตอบเกือบทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆหลายๆคนที่มีข้อสงสัยเหมือนกันเนี่ยเขามาอ่านคอมเมนต์เขาจะได้รู้ไปด้วย เอาเป็นว่าก่อนจากกันไปนะคะ ยังไงเดี๋ยวเดียฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เดียไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ